โควิด-19 สอนให้เรารู้ว่า 1. มีเงินอย่าใช้หมด ต้องคอยเก็บเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นด้วย เพราะเวลาเกิดวิกฤต คนมีเงินอยู่บ้าง กับคนที่ไม่มีเงินเลยทุกข์ต่างกันมากมาย 2. มีงาน ต้องรักงาน ต้องขยัน ต้องเต็มที่ เพราะต่อจากนี้ไม่มีอะไรการันตีความมั่นคงอีกแล้ว ต้องเป็นพนักงานที่องค์กรเห็นว่าทำงานให้เขาได้อย่างคุ้มค่า เขาจึงจะจ้างไว้ต่อ 3. มีคนที่รัก ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ญาติ คู่รัก หรือเพื่อนรัก ต้องสร้างความสัมพันธ์กันให้ดี หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน แสดงความรักที่มีต่อกันออกมาตั้งแต่วันนี้ เพราะการลาจากโดยไม่ได้ล่ำลาช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้ายิ่งนัก 4. มีเวลาต้องใช้ให้ดี อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะสิ่งที่เคยคิดกันว่าทุกคนมีเวลาอย่างน้อย 70-80 ปี ต่อจากนี้จะไม่แน่เช่นนั้นอีกแล้ว 5. มีร่างกายต้องดูแลรักษาให้ดีที่สุด อย่าบอกว่าไม่มีเวลา ร่างกายที่แข็งแรงจะเป็นภูมิต้านทานต่อโรคต่างๆ การมีชีวิตอยู่ภายใต้ร่างกายที่แข็งแรง จะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี 6. มีจิตใจต้องทำให้จิตใจสดชื่นไม่ทุกข์ ไม่กังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับคนไม่ดี และมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง 7. ชีวิตต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ต่อไปไม่มีใครรู้ว่าเรามีเวลาของชีวิตแค่ไหน ขอให้รู้สึกดีกับชีวิต ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเราเอง รักตัวเอง ศรัทธาในตัวเอง ภูมิใจในทุกๆด้านของชีวิตเราเอง มีหลายคนบอกว่า เมื่อไหร่โควิด-19 จะจบๆไปเสียที จะได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ได้ไปเที่ยว ได้ไปกิน ได้ไปสังสรรค์